เมื่อวันเสาร์นี้เขาก็มาร่วมงาน
อืม
Nine Entertain Birthday Festival Presented by AJ ของเราเหมือนกันนะคะ
โอ้
โอ้โห บรรยากาศในวันนั้นสนุกมาก ๆค่ะ
คึกคักคึกคืนนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของฟรีคอนเสิร์ต
อืม ใช่ค่ะ
คนดูแฟนๆรายการนี้มาเยอะมากศิลปินของเราก็มาแบบไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัดเลยนะครับ
เยอะมาก
เราจัดเต็มเพื่อแฟนๆรายการโดยเฉพาะเลยนะครับ
สีสันของงาน Nine Entertain Birthday Festival Presented by AJ นอกจากประชาชนจะได้สบตาดาราเกือบ 40 ชีวิตแบบใกล้ชิดแล้ว ก็คงจะเป็นโชว์แบบ non-stop ของศิลปินดังนับร้อยชีวิต ที่พร้อมใจมาเสิร์ฟความสนุกแบบไม่แบ่งค่ายแบ่งสังกัด แถมทุกคนยังเตรียมตัวเต็มร้อยจัดเต็มมาเพื่อชาว Nine Entertain โดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ ประเดิมเปิดเวทีด้วยความน่ารักสดใสของเหล่าศิลปินรุ่นเล็กจากเวที The Trainer ที่เก่งไม่แพ้ศิลปินรุ่นพี่ปานาอากันเลยทีเดียว ต่อเนื่องความสนุกด้วยโชว์ของนักร้องค่ายแมสคอตที่ส่งสามหนุ่มต่างสไตล์แม็กซ์ซอนดาจิม รวมถึงวงยามิน and the Two Boys มาเรียกเรตติ้งจากสาวๆค่ะฟากหนุ่มแอนดี้เขมพิมุกก็มาพร้อมเม็ดเล่เพลงเด็ดของตัวเอง เช่นเดียวกับหนุ่มดังพันกรที่มาเต็มแบบไม่ยอมให้เสียชื่อผู้บริหารค่ายเพลง Revo Music Creation เลยละค่ะ
ความเหงาที่โหดร้ายที่ฉันไม่เคยบอกให้ใครเข้าใจหรอก
ส่วน 6 หนุ่มวีวิวจากเคปสตูดิโอและ 5 สาวแคนดี้มาเฟียจากโมโนมิวสิกก็ชวนชาว Nine Entertain ให้ลุกขึ้นมาขยับตามจังหวะเพลงสนุกๆ กับเพลง Honey Honey ค่ะ หลังจากนั้นก็ยกหน้าที่ให้กับแก๊งดีเจหน้าใส SeedSeven แห่งคลื่น Seed 97.5 FM และ 9 หนุ่ม MC ยักษ์พร้อมน้องใหม่จากค่ายเพลงโชว์มิวสิกมาร่วมสร้างสีสันบนเวทีนี้ด้วยอีกแรงค่ะ ก่อนจะยกเวทีให้ศิลปินที่เรียกได้ว่าแจ้งเกิดจากทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกันบ้าง ทั้ง KPN ที่ส่ง3หนุ่มไต้ฝุ่นโฟลิงและบี้ รวมถึงผู้เข้าประกวด 10 คนสุดท้าย KPN Award ครั้งที่ 22 มาให้สาวๆหัวใจละลาย โดยเฉพาะท่าเต้นควบไม้ยอดฮิตแบบกังนัมสไตล์ที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ไม่น้อยเลยละค่ะ
오빤 강남스타일.
ต่อด้วยเหล่านักล่าฝันจากเวที True Academy Fantasia ที่ส่งแม่เหล็กอย่างพัชชา นัททิวซานิตีและต้น ที่มีแฟนคลับตามมาเชียร์กันอย่างคึกคัก ไม่แพ้หนุ่มสาวหน้าใสจากเวที TheStar นดแกรนฮั่นโดมและแกงส้ม ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้ลั่นสนั่นทั้งงานเลยละค่ะ
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เต้นแบบไหนมาจับมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน ก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ
แต่ความมันจากเหล่าศิลปินดังยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะพี่ใหญ่ของค่าย RS ฟิล์มรัฐภูมิ ขอชวนหนุ่มน้อยน่ารักมินมาแดนซ์กระจายบนเวทีนี้เช่นกันค่ะ
จะคิดถึงได้ไหมเธอ ต้องขอใครบ้างไหมเธอ จะรบกวนไปไหมเธอ อกหักกี่ครั้งก็ยังไม่ตายยังคงหายใจสบายสบา
ฟากค่ายดังฝั่งอโศกอย่างแกรมมี่ก็ไม่น้อยหน้า เพราะจัดเต็มมาแบบครบเซตทั้งโรสลินทิพย์ไอซ์รันยูน้ำชาชีรณัฐที่มาในชุดสีสันแสบสวงสี่สาววงโอลิฟและหนุ่มเป๊กผลิตโชค ที่มาชวนแฟนๆ Nine Entertain ขยับแข้งขยับขากันสุดเหวี่ยงค่ะ
โสดแล้วค่ะโสดมาเกี้ยโสดแบบตั้งใจ I love ทำไมดูฉันก็ยอม fine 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 ลา baby ลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกระดาษแต่พอลงท้ายฉันต้องยอมสบตาชัวชัว ลา baby ลาลาตอนแรกไม่ love ยังไงแต่ตอนสุดท้าย รักกันละลามา
ส่วนสาวๆหวานซ่อนเปรี้ยววงชูการ์อายสาวเทียมเสียงสวยเบลและสองหนุ่มซิงคูล่าก็ขอเป็นตัวแทนค่ายเพลงโซนี่มิวสิกมาสร้างความสนุกกันแบบต่อเนื่องเลยทีเดียว
เปรียบดังสวรรค์ได้มอบของขวัญที่ไม่เคยฝันว่าจะมีสักวันที่ได้อยู่กับเธอ
ขณะที่ค่าย Love Is ก็ส่งสองวงดนตรีคุณภาพ The Begins และ Room 39 มาโชว์เสียงร้องทรงพลัง โดยเฉพาะวง Room 39 ที่หยิบเพลงฮิตหน่วง มาสร้างความประทับใจแบบไม่เสียทีที่เป็นเจ้าของรางวัลเพลงแห่งปีจาก Nine Entertain Award ค่ะ
มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า
ส่วนบรรดาเด็กแนวไม่กรี๊ดไม่ได้กับสามวงอินดี้จากค่าย Spicy Disc ทั้งวง My Squid Animal และละอองฟอง ก่อนจะต่อเนื่องความมันกันด้วยศิลปินค่าย Small Room ทั้งจีนกสิดิตและวง The Rich Man Toy ที่จัดโชว์สุดแสน special เพื่อฉลอง 10 ปี Nine Entertain โดยเฉพาะค่ะ
รักไปกับ นี้ถ้าหลับฝัน ก็คงไม่มีความหมายจากนี้
และวงร็อกหัวดำ Blackhead มาเติมเต็มความมันแบบไม่เสียเวลาแห่งความสนุกกันเลยก่อนจะปิดท้ายความประทับใจด้วยโชว์ของวง 10 to 12 และ 25 Hours จากค่าย Believe Record ที่จัดเต็มมาส่งท้ายงานฉลอง Nine Entertain Birthday Festival Presented by AJ ให้ทุกคนได้อิ่มเอมความสุขสนุกครบรสตั้งแต่เที่ยงวันถึง 4 ทุ่มกันเลยค่ะรวมฉลองหนึ่งทศวรรษ Nine Entertain โดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
เอ๊ะ 25 Hours นี่เขามีนักร้องนำ3คนเหรอคะ
ว่า ใช่ครับเขาเป็นคอรัสกันครับ
อ๋อโอเค
ไปแจมเขา
นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ความสนุกสนานจากงาน Nine Entertain Birthday Festival Presented by AJ ที่เรามาให้ชมกันเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะ
อือฮึ เรียกน้ำย่อยนิดเดียวครับแต่ว่าสามารถติดตามกันเต็มๆได้นะครับ 11 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์นี้ 2 วันเลยนะครับ
ติดตามชมกันได้ค่ะในงาน
ถูกต้อง
Nine Entertain Birthday Festival Presented by AJ ของเรา นอกจากจะมีความสุขจากการดูฟรีคอนเสิร์ตนะคะที่ศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดจัดมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะแล้วนะคะคุณผู้ชมยังสามารถมีความสุขได้จากการเป็นผู้ให้ได้อีกด้วย
ครับ อือฮึ
นั่นก็คือเสื้อยืดลายภาพวาดสีมหาภาพวาด เสื้อยืดละใช่ค่ะ
ของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งหลังจากงานแล้วเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเราก็จะมี หลังจากนี้ก็
ก็มีหลายท่านเนี่ยติดตามอยากได้เพิ่มเติมนะครับณตอนนี้นะครับเรามีอีกจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่อสมทของเราด้วยตัวเองเลยนะครับผมยังพอมีอยู่บ้างเช็คกันให้ดีนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเอาล่ะข่าว
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ